ตอนนี้ทีมงานนักล่าไอ้สูตรยักษ์ ณ อ่างเก็บน้ำห้วยตาเปอะ กำลังที่จะลงเรือไปล่าไอ้สูตรยักษ์แล้วครับ ลักษณะการตีไอ้สูตรยักษ์นี้ เราก็ต้องชักว่าวไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ครับ ชักรอกไปเรื่อยๆ ชักรอกของเบ็ดนะครับ เพื่อจะล่อมันต้องขยันชักหน่อย ดู ต้องชักบ่อยๆ ตอนนี้เบ็ดติดต้นไม้ <laughs> ไม่ใช่ติดปลาครับ เพิ่งเอาออกได้ ตอนนี้ได้แล้วครับ ไอ้สูตรยักษ์หนึ่งตัว โชว์หน่อยครับ โอ้ ตัวใหญ่มากเลยครับ นี่ เสร็จจนได้ไอ้สูตรยักษ์ ณ อ่างเก็บน้ำห้วยตาเปอะ ใหญ่ยักษ์จริงๆ ตอนนี้ก็กำลังจะถอยให้กับมือนักล่าไอ้สูตรยักษ์ของเรา ขว้างไปอีกแล้วครับ เรียบร้อย <laughs> ขว้าง
นักล่าอย่างนครเขาสู้
ตอนนี้เราก็กำลังตามล่าไอ้สูตรยักษ์อยู่ ตามก้นมัน มันจะไปไหน <laughs> ตามก้นไอ้สูตรยักษ์อยู่ ตอนนี้กำลังยักเบ็ดนะครับ ไม่ใช่ว่าปลดปลานะครับ ยักเบ็ดอยู่ ปลาติดเยอะมากจนเบ็ดหลุด ได้สองแล้วนะครับ ไอ้สูตรยักษ์สองตัว ตัวละประมาณ 10 กิโล นี่ ไอ้สูตรยักษ์ ท่านใดที่สนใจอยากจะมาล่าไอ้สูตรยักษ์ที่นี่ มาได้เลยนะครับ ตัวใหญ่มากเลย ขณะนี้นักล่าไอ้สูตรยักษ์ของเราก็กำลังจะซุ่มจอบอยู่ โดยเรือติดตามของเราจอดก่อน นักล่าจากลุ่มน้ำอเมซอนนครสวรรค์ก็กำลังลุย วันนี้ปะทะกับนักล่าแห่งลุ่มน้ำห้วยตาเปอะ ว่าไผสิเป็นไผ วันนี้นักล่าจากลุ่มน้ำอเมซอนนครสวรรค์ต่อให้เลย 2 ต่อ 1 ไผเป็นไผ ครับ ฝีมือของนักล่าแห่งลุ่มน้ำอเมซอนนครสวรรค์ แต่เอาลูกมันก่อน เดี๋ยวแม่มันจะตามมา ตามหาลูกมัน โชว์ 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 ขนาดลูกมันยังเท่านี้ แม่มันจะเท่าไหร่ ตอนนี้ถูกแล้วครับ ถูกแล้ว ถูกแล้ว ถูกตอครับ ถูกตอ ถูกตอ ตอนนี้ก็ทางทีมจากนครสวรรค์กับตะเปอะโสกันอยู่ ปรึกษาหารือกัน
ไปมองมันบัดนี้
ปรึกษาหารือกัน
มองไหน
ระดับผู้เชี่ยวชาญ
มองเบ็ดของเมื่อกี้
ไม่รู้ว่ามองไหน เพราะบอกจะไปมองกับคลองเลย